ตรวจสอบการหายใจ โทร 1669 บริการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน ถ้าการหายใจไม่ปกติ ปลดเสื้อผู้ป่วยออก แล้วทำการติดแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอก ห้ามสัมผัสผู้ป่วย เครื่องกำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ จำเป็นต้องทำการช็อก ห้ามสัมผัสผู้ป่วย เตรียมพร้อมเพื่อทำการช็อก ห้ามสัมผัสผู้ป่วย กดปุ่มช็อก กดปุ่มช็อก ทำการช็อกแล้ว สัมผัสผู้ป่วยได้ ทำการปั๊มหัวใจ 30 ครั้ง สลับกับการช่วยหายใจ 2 ครั้ง